กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดอาหารอีสานเด้อครับ แต่ผมมาเบิ่งเมนูก่อนมาเบิ่งวัตถุดิบก่อน นี่ครับวัตถุดิบของเราคือมันฝรั่งครับ นี่ครับ ผมก็ได้ไปขุดจากประเทศออสเตรเลียเลยครับ เพิ่นมีเป็นฟาร์มบักใหญ่เพิ่นเด้อครับ ผมได้ไปขุดมาปั่นรถถีบไปบักโดดหนึ่ง ลงทุนครับมื้อนี้ อันดับแรกเราก็ปอกเปียกก่อนนะครับบ่มีบ้านใดกินไปทั้งเปียกนะครับ ครับปอกเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเฮ็ดเป็นแท่งเป็นแท่งนะครับ ซอยแบบนี้เลย ครับ มันบ่ได้ตั่วเนาะ เราตัดครึ่งนี้ก่อน นี่ครับ แบบนี้เลย มันบ่แท่งดอกเฮ็ดบางๆเลยครับ เป็นแผ่นบางๆ นี่ครับ แล้วก็ ตัดครึ่งมัน ทุบลงแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับมันก็เป็นจั่งซี้ครับเราก็เอาใส่จานไปทอดเลยครับ อันดับแรกเราก็จุดแก๊สก่อนนะครับ เราก็ใช้นี่ครับแก๊สเราร้างเราก็ใช้อันนี้ล่ะ ครับใช้ธูป ฮ้วยลมก็แรงเนาะ ครับเปิดแก๊ส นี่ครับออกแล้วแก๊ส นี่เราก็ นี่ครับมันฝรั่งของเรา ก็มันเป็นมันฝรั่งนะครับคนอีสานทอดมันก็ มันอีสานทอดนะครับ มันก็เป็นอาหารอีสานนั่นล่ะ มันเลยเป็นอาหารอีสานนะครับ เราก็ใส่น้ำมันจักหน่อยนะ เราก็ท่าน้ำมันเดือดแล้วครับ เราบ่ต้องทอดไฟแรงนะครับ อันนั้นหั่นก็อย่าหั่นหนาโพดเด้อครับเดี๋ยวมันบ่กรอบเด้อครับ นั่นเดือดแม่งแท้ เอาลงไปเช็กระยะก่อน ครับ ใส่เลย ครับใส่ให้มันติดกันเด้อ ใส่เบิดเดี๋ยวมันสุกบ่ทั่วถึงนะครับใส่ทีละนิดทีละหน่อยเอาเด้อครับ แล้วก็ท่าให้มันสุกนะ ไฟแห้งครับไฟแห้ง ปิ้นครับปิ้น ครับถามันสุกนะครับถามันเหลืองๆหมดแล้วถามันกรอบๆหมดแล้วครับ ทอดต่อไปครับ มันใกล้กรอบแล้วครับดูมึงเสียงดังกกกกกแล้วครับ อย่าคนดูเลยครับเดี๋ยวมันบ่สุก นี่อย่าไปโดนนะครับเดี๋ยวมันไหม้ ครับเริ่มกรอบแล้วเริ่มกรอบแล้ว อีกแค่น้อยครับเดี๋ยวก็ได้ละ <coughs> ครับเริ่มเหลียงแล้วเริ่มเหลียงแล้ว นะครับเบิ่งเหลียงแล้ว ทอดให้มันเหลียงๆเลย นี่ก็ ใกล้พอดีละ ส่วนขึ้นเลยครับ เมาเทียเดี๋ยวยังส่วน สีมันบ่เป็นตากินโพด สีมันยังบ่เหลียงพอนะครับ เอาอีกจักหน่อย นี่แหละครับพอดีแล้ว ส่วนเลยครับ อย่ากินน้ำมันนะครับเอาน้ำมันออกก่อนนะครับ โอ้ยน้ำมันร้อนโอ้ยน้ำมันหยอด เอาทอดต่อครับทอดต่อไปครับ ผ่อนแก๊สลงน้อยหนึ่งครับ น้ำมันที่ไหม้ก่อนสุก ทอดต่อครับยังหมักหลาย ลงที่หลังห้วย เออแตกใส่มือกูซ้ำ เบิ่งครับเบิ่ง น้ำมันฮ้อนๆครับพี่น้อง กระทะหอม นี่ครับซอยมาเป็นแผ่นเลย ลงไป เพิ่มไฟจักน้อยหนึ่ง แล้วมันสิโดนเกินไป ครับ กรอบเร็วโพด ลงไปบางหันนี่ ไฟมันแห้งครับไฟมันแห้ง ครับลงต่อไปครับลงในกระลง ปัดแมงลงเบิดนี่ละ อันขออนุญาตทอดก่อนนะครับเดี๋ยวมันมารีวิวตอนแล้วอัน นี่ครับนี่ก็คือหน้าตาของอัน มันอีสานทอดนะครับ นี่ครับ ก็ใส่เกลือจักหน้อย ให้มันเค็มๆมันก็มีรสชาติอยู่แล้วนะครับนี่ มันก็มีรสชาติอยู่แล้วเนาะใส่เกลือมัน ครับเกลือผงนะครับบ่ได้ใส่เกลือเม็ด นี่ครับโรยลงไปเลย นี่ครับโรยลงไป อย่าใส่หลายเด้อครับมันเค็ม ใส่จักหน่อยก็ได้ พอแล้วครับ แล้วไปชิมกันเบิ่ง นี่ครับมันก็เบิ่งครับ ก็เป็นตากินอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งเข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาใกล้ๆฟังเสียงฟังเสียง ป๊าดกรอบ แซ่บครับ ครับ นะครับเบิ่ง คือจั่งเลย์ซองสีเหลืองๆนะครับนี่ครับ รสชาติจั่งซั้นเลยแต่อันนี้มันขมอีกหน่อยหนึ่ง เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ ครับ ครับ น้ำมันไหลไปหน่อยหนึ่ง แล้วผมก็มึงมันบ่บางเลย มันเลยบ่กรอบนะครับ ครับ เจ๊ตอนกันเลยเอา ครับ แล้วนี่ ผู้ใดสิเฮ็ดนำก็ เฮ็ดนะครับแซ่บครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ก็มาเฮ็ดอาหารอีสานนะครับ อาหารอีสานมันอีสานทอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ